อิชิกาวะ มิโอะไอคอนใหม่ แห่งวงการ AV ญี่ปุ่น อาสุกะ คิราระเกิดวันที่ 2 ตุลาคม คศ 1988 เป็นทาเลนต์นางแบบและอดีตนักแสดงภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ชาวญี่ปุ่น เธอเปิดตัวเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม คศ 2007 ด้วยผลงาน หน้าอกศักดิ์สิทธิ์อาสุกะ คิราระ ซึ่งทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว วันที่ 25 มีนาคม คศ 2009 เธอได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมและรางวัล HD จากงาน Sky Perfect TV Adult Award 2009 ปีเดียวกัน เธอออกจากค่าย HMP และย้ายไปสังกัด Prestige เพื่อพัฒนางานที่หลากหลายมากขึ้น ปี 2015 อาสุกะได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์โรงเรื่อง Iron Girl Ultimate Weapon และยังเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Mac Emperor ของบริษัทญี่ปุ่น ต่อมาในเดือนกันยายนเข้าร่วมวงเอบิสึมัสกัดและเดือนธันวาคมได้รับการประกาศให้เป็นหัวหน้ารุ่นที่ 4 ในงานแสดงสดครั้งแรกโตเกียวเซ็กซี่ไดนามิต 2015 ฮัตสุโคยซึ่งยืนยันสถานะความนิยมของเธอในวงการบันเทิง